Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no
สวัสดี ครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาสอนวิธีการใช้อุปกรณ์ Ab Wheel นะครับผมซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่สามารถฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องของคุณให้มีซิกแพคแบบเป็นลูกๆได้นะครับผมยังไงก็ต้องขอบคุณทาง Home Fit ทู ก่อนนะครับที่ได้จัดอุปกรณ์ Ab Wheel ตัวนี้มาให้ครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ Ab Wheel แบบ สาม ล้อนะครับมือใหม่ก็สามารถที่จะใช้ได้ครับผมแล้วก็คุณสามารถที่จะ control แล้วก็สามารถที่จะฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับผมจากการที่มันมี สาม ล้อ บางคนซื้อแบบ สอง ล้อมาแต่ว่าเป็นมือใหม่ ปรากฏว่าทำไม่ไหวเนื่องจากว่าแรงต้านมันเยอะเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นไอตัว สาม ล้อตัวนี้นะครับผมเป็นตัวช่วยนะครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าโอ้โหคุณปูแน่นวันนี้มึงมาขายของอีกแล้วนะครับผมบอกเลยนะครับผมถ้าของมันไม่ดีจริงอ่ะผมไม่มานั่งขายให้โดนด่าเล่นๆหรอกนะครับเพราะงั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะสอนวิธีการใช้ Ab Wheel ยังไง ให้มันโดนท้องจนกระทั่งคุณต้องร้องขอชีวิตเอางี้ดีกว่านะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำอย่างไรกันบ้างครับผมกับการใช้ Ab Wheel ตัวนี้นะครับผมมีทั้งหมด สาม ท่าด้วยกันครับแต่ก่อนอื่นครับสิ่งที่คุณจะต้องมีไว้ที่บ้านครับผมก็อาจจะเป็นโยคะ mat หรือว่าเป็นพื้นนิ่มๆหน่อยครับผมเพื่อให้คุณสามารถล้มตัวลงนอนได้ หรือว่าสามารถคุกเข่าได้นั่นเองนะครับก็อาจจะใช้โยคะ mat หรือว่าเป็นเบาะนิ่มๆแบบนี้นะครับ เราก็จะคุกเข่าใช้ Ab Wheel กันเนาะนะครับผม สูตรในวันนี้นะครับผมสูตรในวันนี้ที่เราจะใช้ฝึกกันคือ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ นะครับสูตรเหมือนสูตรปุ๋ยไหม <laughs> นะครับจริงๆแล้วนะครับผมสูตร สิบห้า ก็คือการฝึกท่าหนักก่อนนะครับไปจำนวน สิบห้า ครั้ง ซึ่งท่าหนักท่ายากที่เราใช้ครับผมคือตัวของ Ab Wheel นี่เองครับผมเราจะทำ Ab Wheel Roll Out ไปจำนวน สิบห้า ครั้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะทำท่า Lying Leg Raise ซึ่งเป็นท่าที่ยากรองลงมาครับผมคือเตะขาขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูนะคือท่าแรกเราจะเป็นแบบนี้ก่อนเนาะนะครับล็อกไว้เหยียดปึ้ง ปึ้มแบบนี้นะครับผม Ab Wheel Roll Out สิบห้า ครั้งนะครับเมื่อครบ สิบห้า แล้วนะครับให้ล้มตัวลงนอนลงครับ มือสอดใต้ก้นนะครับเตะขาขึ้นตึ้มหนึ่ง ลงหายใจเข้าครับผมขึ้น หายใจออก control หน้าท้องให้ดีครับผมลงหายใจเข้าขึ้นปึ้มหายใจออก นะครับยี่สิบ ครั้งนะครับผมและท่าที่ง่ายที่สุดก็คือท่า ab crunch ครับผมคือยกขาขึ้นไขว้กันมือล็อกไว้ข้างศีรษะนะครับเสร็จแล้วยกตัวขึ้นฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนบนนะครับอีก สามสิบ ครั้งขึ้นมาฟึบ นะครับ การฝึก สาม ท่านี้ครับผมเราเรียกมันว่าการฝึกแบบ tri-set นะก็คือการฝึก สาม ท่าติดต่อกันนั่นเองครับผมทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องของคุณไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทำงานจนถึงที่สุดนะครับผมเมื่อมันทำงานถึงที่สุดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมการสร้างกล้ามเนื้อบนหน้าท้องของคุณมันก็จะเกิดขึ้นไงครับผมง่ายๆแค่นี้เองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากมีกล้ามเนื้อหน้าท้องแบบเป็นลูกๆเป็นบล็อกบล็อกออกมาครับผมปูดออกมาจากหน้าท้องของตัวเองเนี่ยนะครับผมผมบอกเลยระบบการฝึกนี้ครับผมช่วยคุณได้มากๆนะครับแต่อารมณ์จริงเนี่ยเป็นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูหนึ่งรอบแล้วคุณจะรู้เลยว่ามันรู้สึกยังไงถ้าเกิดใครมีตัวของ Ab Wheel อยู่ที่บ้านแล้วนะครับผมแนะนำว่าให้ทำไปพร้อมโค้ชปูแน่นแล้วจะรู้เลยว่าเฮ้ย นรกแม่งมีจริงมาลุยเลยดีกว่า ตื่นเต้นว่ะ สุดยอดเลยอะ การทรมานตัวเองต่อหน้ากล้องนี่เป็นอะไรที่ผมเป็นเรื่องที่ผม <laughs> กลายเป็นการกลายเป็นการเสพติดไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม มาเดี๋ยวเราทำพร้อมกันนะครับ Ab Wheel Roll Out สิบห้า ครั้ง Lying Leg Raise ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ Ab Crunch สามสิบ ครั้งนะครับผม เตรียมตัวนะ พร้อมนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไปฮึบ เกร็งหน้าท้องไว้นะครับ control ให้ดี สี่เยี่ยมครับ ห้าค่อยๆไปครับผม โฟกัส เกร็งครั้งหก เจ็ด เหยียดหายใจเข้า บีบเข้ามาหายใจออกแปด เกร็งท้อง เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อ่าหลายคนคือฝึกท่านี้ท่าแรกแล้วก็จบแล้วใช่ไหมเรายังไม่จบนะครับเราไปต่อ <laughs> Lying Leg Raise ครับผมยี่สิบที่มา up โอ้ยท้อง <laughs> สองโลรู้สึกแล้วสาม เจ็ด แปด เก้า สิบ ฮู้ นี่ ค่อยๆ control ครับอึ๊บแล้วเตะ ค่อยๆผ่อน อึ๊บ ช้าๆเตะ อย่าทำเร็วครับผม เอ้ย ช้าๆบีบสิบเจ็ด ฮึบ สิบแปด control อึ๊บ สิบเก้า ช้าๆอึ๊บ ไป โอ้โหท้อง ถ้า lying leg raise ครับผมคือถ้าเกิดคุณทำเร็ววึ้งบังวึ้งบังวึ้งบังอย่างเงี้ยนะครับลงหลังล่างทุกคนนะครับผมเพราะฉะนั้นทำเหมือนผมอย่างตะกี้นะคือ control จังหวะลงดีๆครับผมใช้หน้าท้อง แล้วเตะขึ้นมาครับและแน่นอนว่าท้องคุณระเบิดแน่นอนนะครับต่อมาท่าที่สามครับผม ab crunch นะครับ <coughs> สามสิบที มาฮึบ โอ้ มา วู้ สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอีกสิ ที่ เฮ้ย สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สามสิบโอ้ยโอ้ยท้อง โอ้ท้อง โอ้ เออ คือโอ้โหเดี๋ยวอืมตึง <laughs> เอ่อไอตัว Ab Wheel ตัวเนี้ยครับผมคือจริงๆอ่ะมันช่วยให้เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ดีได้ดีมากๆอยู่แล้วครับผมแต่ว่า เออขอยินหน่อยแต่การเสริมเทคนิคเข้าไปครับผมการใส่แรงต้านเพิ่มเข้าไปการใส่ท่วงท่าเพิ่มเข้าไปครับผมโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเชี่ย มาจริงว่ะเอ้ย เกร็งนะครับ <laughs> งอตัวไม่ได้ เป็น เป็นอะไรที่คุณสามารถนำมาสอดแทรกได้ครับผมบางคนเนี่ย Ab Wheel ไปแม่งทั้งวี่ทั้งวันเบื่อตายถูกไหมเพราะฉะนั้นใส่เทคนิคเข้าไปครับผมใส่ท่วงท่าเพิ่มเข้าไปทำให้การฝึกของคุณมันยากขึ้นครับการสร้างกล้ามเนื้อไม่ใช่การที่เราทำได้เยอะขึ้นนะแต่เป็นการที่ทำให้ทุกๆ rep และทุกๆ workout ของเรามันยากขึ้นครับผมทำให้ร่างกายมันเจอความท้าทายทำให้กล้ามเนื้อมันเจอแรงต้านมันเจอความเครียดเหมือนที่ผมเจอตอนนี้โหท้องผมเครียดมากนะครับตะคริวขึ้นยุบยับยุบยับยุบยับนะครับก็ ฝากเอาไว้เลยสำหรับการฝึก สามท่านี้ครับผมก็คือ Ab Wheel Roll Out นะครับผม Lying Leg Raise แล้วก็ Ab Crunch ครับผมถ้าเกิดใครที่ยังไม่แข็งแรงนะครับจำนวนครั้งก็อาจจะอยู่ที่ สิบห้า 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 ก็ได้หรือถ้าเกิดเป็นมือใหม่จริงๆอาจจะเป็น สิบ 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 ก็ได้ครับผมลองทำดูนะครับลองใส่เทคนิคเข้าไปดูแล้วก็ดูว่าร่างกายตอบสนองอย่างไรแต่สิ่งที่ผมได้จากการฝึกอันนี้คือแน่นอนครับผมคือการสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องให้มันมีขนาดที่สวยงามแน่นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Ab Wheel ตัวนี้ครับผมจาก Home Fit ทู นะครับ คุณสามารถที่จะเป็นเจ้าของได้เพียงแค่คุณแคปหน้าจอตอนนี้ไว้และพิมพ์คำว่าโค้ชปูแน่นครับผมส่งไปหาทาง Home Fit ทู ได้เลยครับผมผมทำลิงก์ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วครับและทุกคนจะได้ส่วนลดพิเศษจากทาง Home Fit ทู แน่นอนครับผมนะครับก็เจ๋งมากๆเลยนะครับผมทำให้ท้องผมระเบิดได้เลยอันนี้คือเดือดมากนะครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับโอ้ยท้องตะคริวขึ้นโอ้ย หืม เดือดจริง
They try to judge me, but they don't even know. The half of my story just would only the told. 'Cause they feel they should expose.